ค่ะขออนุญาตปีๆนะเจ้าปีๆสื่อมวลชนเนาะเนื่องจากเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอของท่านขนส่งจังหวัดแพร่ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่นะคะโดยท่านดารารัตน์ดาวเวียงกันค่ะขนส่งจังหวัดแพร่ก็ซึ่งจะได้มีรายละเอียดต่างๆเพื่อที่จะขอความร่วมมือสื่อมวลชนนำไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนป้ายทะเบียนรถเลขสวยในครั้งแรกนะคะท่านดารารัตน์ดาวเวียงกันค่ะได้ นำเสนอนะคะในเรื่องของรายละเอียด
ท่านของจังหวัดแพร่นะคะก็วันนี้ก็ดิฉันก็ยินดีนะคะที่ มีโอกาสได้พบปะกับพี่ๆเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มาสามร้อยหนึ่งหมายเลขค่ะก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มค่ะกลุ่มเช่นเก้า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 เราเรียกว่าเลขโฟเราเรียกว่าโฟเก้านะคะแล้วก็กลุ่มที่สองค่ะก็อย่างเช่นหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามและก็สามตัวเหมือนก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันแล้วก็เป็นเลขเรียงเลขเรียงก็จะมีเลขเรียงสามตัวอย่างเช่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลขเรียงเลขเรียงสี่ตัวก็ได้แก่หนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็จะเป็นเลขคู่เหมือนแล้วก็คู่สลับนะคะอันนี้คมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วค่ะแล้วก็จะมีหกสิบเก้าตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะที่จะร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถเราเรียกว่าอรุณรุ่งที่แพร่เมืองผีนะคะแล้วก็จะมีไก่ฟ้าพญาลอสวมเสื้อ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนชาวจังหวัดแพร่มาเนิ่นนานนะคะ ซึ่งกองทุนนี้นะคะก็จะนำกลับมาให้เราใช้ประโยชน์ต่อสาธารณชนอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นบาทค่ะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการทำโครงการเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในการพิจารณาที่จะอนุมัติจัดสรรเงินตัวนี้รวมถึงที่สื่อเอ่อ โครงการต่างๆนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่เป็นต้นนะคะ
มีช่องทางไหนคะที่จะเข้าร่วมประมูลได้ค่ะ
ค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ก็ได้นะคะ ช่องทางหนึ่งก็ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ทะเบียนรถ
เราสามารถที่จะ ได้ ได้เลขสวยแล้วเนี่ยเราก็จดทะเบียนได้เลย
สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่นะคะขอเชิญชวนผู้สนใจที่จะร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยนะคะครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่แปดของจังหวัดแพร่แล้วนะคะในหมวดอักษรกไก่นอหนูค่ะกิจการก้าวหน้านำพารุ่งเรืองนะคะจำนวนทั้งสิ้นสามร้อยหนึ่งหมายเลขนะคะ สามารถร่วมประมูลได้นะคะในวันที่เราปิดประมูลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปที่โรงแรมแพร่นครา ก็ขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจที่จะประมูลหมายเลขทะเบียนรถนะคะ เงินรายได้ทุกบาททุกสตางค์ของเรานะคะ จะนำเข้าสู่กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ และนำกลับมาใช้ในการ รณรงค์ป้องกันเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของจังหวัดแพร่ของเราด้วยเช่นกันค่ะ ในการประมูลก็จะได้ทั้งหมายเลขทะเบียนรถเลขสวย แล้วก็ได้ร่วมกันประมูลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
กนนี่คืออะไร
กนนะคะ ก็ความหมายก็คือกิจการก้าวหน้านำพารุ่งเรืองค่ะ
โอเคนะ